เดี๋ยวจะให้ดูอากาศมันเป็นยังไง ผิดกับเมื่อวานเยอะเลย ยาวเลยฝันอะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นหนังเลย มันไม่ใช่เปื่อย <laughs> จะพูด เริ่มทำงาน <laughs> ดู YouTube เปิดดู YouTube โอ้ยวันนี้มาถึงเร็วเพราะว่าอากาศดีแล้วก็มันมีแดดสว่างดี เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกวันนี้มันเป็นยังไง แล้วก็ชอบมาที่ทำงานเช้าๆเพราะว่าอะไร มาถึงเร็วก่อนครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็มานั่งกินอาหารเช้า อาหารเช้าไม่มีอะไรมากหรอก อะโวคาโดกับ toast แค่นั้นเอง แล้วก็กาแฟ ธรรมดาจะกินชาเพราะว่ามันทำให้หาย <laughs> คลายหนาวไง แต่วันนี้มันง่วง เมื่อคืนแบบว่านอนแบบว่าหัวถึงหมอนหลับปุ๋ยเลย ว่าจะกำลังจะตัดคลิปอยู่ จะตัดคลิปให้อีกช่องหนึ่งเนี่ยที่ทำไว้นะ แล้วก็หลับตื่นขึ้นมา เฮ้ย อะไรวะ <laughs> ก็เลยต้องนอน นอนแล้วก็ฝันยาวเลย ฝันอะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นหนังเลย แล้วก็เคยไหม เคย ทุกคนเคยไหม เวลาฝันเนี่ยเราแบบปวดท้องฉี่อะ ปวดท้องฉี่แล้วก็พยายามหาในฝันนะ พยายามหาที่ฉี่ พยายาม แล้วก็ปวด ปวดมาก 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 จนมันจะไหลออกมาแล้วถึงตื่น <laughs> เคยไหม <laughs> เมื่อคืนเนี่ยแต่นานๆจะเป็นสักครั้งหนึ่ง แต่ว่ากลางคืนนี่ต้องออกไปเข้าห้องน้ำประจำเลย เพราะอะไร เพราะว่ากินชาก่อนไปก่อนนอนไง ต้องกินชาแบบกระปุกใหญ่ๆเลยนะ ไม่กินก็ไม่ได้ เพราะมันติดเหมือนคนบางคนเขาติดกาแฟ แต่เราติดชาไง ก็เลยก็กิน พอแก่ๆแล้วก็ แล้วกระเพาะ <laughs> กระเพาะปัสสาวะมันอะไรอะ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่เปื่อย <laughs> จะพูดเปื่อย <laughs> ไม่ใช่เปื่อย อะไรอะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ที่มันทำงานไม่เต็มที่อะ เรียกมัน เพราะมันของมันใช้มานานแล้วนะ <laughs> เขาเรียกภาษาไทยอะ เดี๋ยวไปเอามาใส่เท็กซ์ให้ <laughs> คนบ้าพูดอะไรจำไม่ได้ แล้วก็ฝัน 2 ครั้ง เสร็จแล้วก็ตื่นมากี่สี่ ตี 4 ก็จะนาฬิกามันจะปลุก ตี 5:30 ไง เสร็จแล้วก็อาบน้ำอะไรรีบใส่ อาบน้ำ เสื้อผ้านี่ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ยุ่งไง ตอนเย็นมานี่ก่อนนอนเราจะต้องเตรียมแล้ว เสื้อผ้าชั้นในอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ววางไว้เสร็จแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็วิ่งเข้าห้องน้ำแปรงฟันอาบน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง 45 นาทีแล้วแต่ ถ้าทำผมเยอะเนี่ย <laughs> แต่วันนี้ไม่ต้องทำผมคือเกล้าเสยขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เอามูสใส่ขยำขยำหน่อยให้มันดูดีหน่อยไม่งั้นเป็นกระเซิงเพราะว่าผมนี่มันแห้งมากแล้วผมมัน ตอนนี้ว่าจะไปดัดผมเดี๋ยวต้องไปนัดเขาก่อนว่า จะได้เวลาเมื่อไหร่ แล้วก็ กินอาหารเช้ามากินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็พอ 7:30นี่เกือบจะ 7:30แล้วก็ จะ เริ่มทำงาน เริ่มทำงาน <laughs> เปิดดู YouTube <laughs> เปิดดู YouTube ก่อนไม่ใช่เลยหรอก เผื่อตอบคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าตอบคอมเมนต์ต้องตอบอีกช่องหนึ่งเพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมช่องภาษาไทยนี่ต้องใช้มือถือเพราะว่า เราไม่มี <laughs> คือว่าจะมาเล่าว่า ตื่นเช้ามาทำอะไรมั่ง ตื่นเช้ามา 5:30แต่งตัวเรียบร้อยขับรถมาทำงาน กินอาหารเช้าที่ทำงาน เสร็จแล้วก็ดู YouTube นิดหน่อย <laughs> นี่ ดู YouTube นิดหน่อยแล้วก็ทำงานมั่งไม่ทำงานมั่ง <laughs> ถึงว่างานไม่ได้เยอะไง นี่แหละ <laughs> ชีวิตคน สวีเดนเมียฝรั่งสวีเดนชีวิตดี ดี <laughs> พูดเล่นเด้อหยอกเล่นเล่นเป็นคนชอบพูดเล่นชอบหยอกแล้วก็ไม่พูดจาไม่เพราะนะพูดจาไม่เพราะแต่ว่า ใจดี <laughs> พรุ่งนี้จะหยุดเพราะว่า เจ้าของ อ่ะเขาจะไปเจ้าของคนหนึ่งเขาจะไปงานศพเมีย แม่เมียเขาแม่ยาย แล้วก็เขาจะเอาหมาให้เขาจะฝากหมาเราไว้เอ้ยเขาจะเอาหมามาฝากให้เราดูใช่ไหมแล้วก็ว่าขออยู่ ขอลาทั้งวันเลยนะได้ไหมบอกได้แต่ว่าเราจะโดนตัดหรือไม่เพราะว่าอะไรเพราะพี่สาวมัน มันจะโอเคหรือเปล่าแต่ตัวน้องมันโอเคตัวน้องมันให้หยุดอยู่แล้วไม่ต้องตัดแต่พี่สาวมันทำเป็นคนทำเงินเดือนใช่ไหมมันตัดอยู่แล้วแต่ของเรามีเวลาหยุดวัน holiday เยอะใช่ไหมตัดไปดิไม่เป็นไรหรอก ได้เงินอีกด้วย <laughs> นี่แหละชีวิตประจำวัน แล้วค่อยเจอกันใหม่ไปแล้วบาย